สวัสดีค่ะ เบลนะคะ เบลเจ้าของช่องเบลล่า ชาแนล คือวันนี้ เป็นวันที่ 3 ของการที่เบลทำช่อง YouTube เปิดช่อง YouTube เนาะ ตอนนี้ก็มีคนติดตามประมาณ 22 คนนะคะ วันนี้ก็อยากมาทำเมนูฉลองช่อง อยากมาทำเมนูฉลองช่อง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ช่องนะคะ แต่ต้องเท้าความก่อนว่าทำไมเบลถึงได้มาทำ YouTube เนาะแต่ทำไมถึงได้มาตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ใช่ไหม คือเนื่องด้วย ประสบปัญหาโควิดนั่นเองค่ะทุกคน โควิดตอนนี้โควิดแบบเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะคะ คือแบบจะไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยก็ลำบากเนาะเราก็อยู่แต่บ้านเราก็ไม่มีอะไรทำงานเราก็เงียบอย่างเงี้ยเราก็เล่น YouTube เล่น YouTube อะไรอย่างเงี้ยเล่นไปเล่นมาก็เลื่อนไปเจอ พี่เขาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยที่วิธีการเปิดช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยเราก็สนใจเนาะเราก็ว่างใช่ไหมแล้วเราก็เลยตัดสินใจเปิดช่องนะคะจนมาวันเนี้ยเป็นวันที่ 3 แล้ว วันนี้เป็นวันที่ 3 เนาะแล้วเราก็ทำนะคะก่อนหน้านั้นโควิดรอบแรก เบลก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะทุกคนเบลก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันงานเบลก็เงียบอะไรอย่างนี้ก่อนหน้านั้น TikTok ก็มาเนาะเบลก็ไปเล่น TikTok อะไรเงี้ยไปสิงอยู่ใน TikTok อะทุกคนแต่ว่ามันมีประเด็นอะประเด็นตรงที่ว่าเล่น TikTok อะคนขายของเยอะคนรีวิวเยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบนักช็อปไงเล่นทุกวัน F ทุกวันอะไรเงี้ย ไปรษณีย์มาส่งทุกวันส่งจนแฟนด่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเราก็ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมาโควิดรอบเนี้ย ก็ยัง F อยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ F นะก็ F อยู่แต่มาถึงวันเนี้ยก็เลยไปอย่างที่บอกนั่นแหละว่าได้ ไปดู YouTube แล้วก็เห็นพี่ๆเขาแนะนำกันอะไรเงี้ยก็เลยลองตัดสินใจทำดูอะไรเงี้ย เผื่อแบบ สร้างรายได้ให้กับตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าอนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงเลยทุกคนทุกวันเนี้ยแบบ ไม่รู้อะไรยังไงอะตอนเนี้ยคือแบบ งานเงียบอะเงียบมากเงียบมากแต่ค่าใช้จ่ายยังเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วทีเนี้ยรายรับเราไม่มีอ่ะตอนเนี้ยเงียบเงียบจริงๆนั่นแหละ เราก็เลยตัดสินใจมาเปิดช่อง อยากมีเพื่อนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย วันเนี้ยก็อยาก อะไรอ่ะเขินอะพูดไม่เป็นอะทุกคน <laughs> วันนี้ก็อยากมาขอคำแนะนำจากพี่ๆนะคะจากพี่ๆใน YouTube เนาะถ้าใครมีคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับการทำช่องนะคะก็แนะนำคอมเมนต์มาบอกเบลได้อะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่แบบ อะไรเขาเรียกมีคลิกดีๆอะไรอย่างเงี้ย มาบอกเบลหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเบลก็เป็นมือใหม่เนาะเบลก็ไม่ค่อยรู้ทำอะไรก็แบบยังไม่คล่องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยากทำอ่ะอยากทำเพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรทำมันเบื่อมันเครียดมันเซ็งอ่ะทุกคนออกไปข้างนอกก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ออกได้แหละแต่ว่าเราก็พยายาม save ตัวเราเนาะไม่ค่อยได้ไปไหนเนี่ย ห้างเนี่ย2 เดือนแล้วมั้งยังไม่ได้ไปเดินเลย ตลาดก็ไปอาทิตย์ละวัน2 วันอะไรอย่างเงี้ย นอกจากแบบไปทำธุระจำเป็นเราก็ออกแล้วเราก็ save ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะคะอยากให้เพื่อนๆมาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบลหน่อยเนาะมาติดตามกันเยอะๆนะคะเบลก็จะพยายามสร้างคลิปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคลิปเรา ช่องเราก็จะเน้นกับการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยการ อะไรแบบเรื่อยเปื่อยทุกคนใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เนาะเราก็จะแบบมาลงให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ววันเนี้ย เป็นวันที่3ของการเปิดช่องเนาะวันนี้เราก็มีเมนูพิเศษนะคะมาฉลองช่องใหม่ของเราเนาะเพื่อความปังเพื่อความเฮงนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปทำ เนาะว่าเป็นเมนูอะไรพาไปทำอาหารโอเคไหมทุกคน แล้วจะเป็นเมนูอะไรไปติดตามกันนะทุกคนไปติดตามตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเบลพาไปทำมันเด็ดแน่นอนรับรองเด็ดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังไงอีกอะพูดไม่เก่งอะทุกคนพูดไม่เก่งอะก็เขินๆกล้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งว่ากันนะ <laughs> เขินอะทุกคน ยังไงอะ เขิน <laughs> บ้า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  ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เบลนะคะทุกคนถ้ามีอันไหน เบลทำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกเบลได้เนาะเบลต้องขอพึ่งพวกพี่ๆแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเบลก็ไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมทุกคนเบลก็ไม่เคยทำมาก่อนเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกของเบลเลยนะคะก็แอบตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่นิดนึงหรอกเยอะดูแก้มดิ <laughs> เยอะมากเดี๋ยวเราไปทำอาหารเพื่อฉลองช่องของเรากันเนาะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเบลล่าชาแนล ไปทำอาหารกันเลย Let's go แท้เดนี่คือเมนูสำหรับวันนี้นะคะ เมนูใส้ย่าง ใช่ไหมเธอ <laughs> ก่อนที่เราจะทำนะคะเราต้องล้างก่อนนี่ล้างน้ำก่อน เต็งขอเกลือด้วยใส่เกลือด้วยนะคะ เพื่อความสะอาดใส่ลงไปเลย นี่ แล้วเราก็ซาว เขาก็ซาวก่อนเลยจ้ะซาวก่อน นี่ ล้างประมาณสัก2น้ำ พอแล้ว
ล้างให้สะอาดด้วยครับ
แล้วเราก็ติดเตาแล้วเรียบร้อย นี่เอาลงไปเลย รอมันเดือดนะคะสักประมาณสัก5 นาที เนาะ ระหว่างที่เรารอไส้นะคะ เราก็มาตำกระเทียมกับพริกไทยกันเลยค่ะ ไส้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลย นี่ไส้อวบๆจ้า แล้วเราก็
ล้างน้ำเปล่าอีกรอบนะคะ มีใส่อีกรอบ แล้วเราก็จะไปเอามันออกแล้วก็หั่น ไปเพื่อเตรียมไปหมัก โอ้โหใหญ่มาก นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเราหั่นไส้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหมักไส้กันเลย เครื่องที่เราตำไว้ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ใส่รสดีลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป ตามด้วยซอสหอย นี่ใส่ลงไปค่ะ ซอสฝาเขียว น้ำตาลด้วย ใส่ตามใจชอบนะคะ ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกไปคลุกไปคลุกไปนะจ๊ะ
พักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปย่างกันเนาะ มาแล้ว พอถ่านเราได้ที่เนาะ เราก็เอา เขาเรียกอะไร ขี้เถ้าบอกเอาขี้เถ้าใส่จักหน่อย อย่าให้มันอันนั้นแห้งอะนะ แล้วเราก็เอาหมูที่เราหมักไว้อะมาย่างเลย นี่ผู้ช่วยของเรา ไม่ใช่หมูดิไส้ <laughs> นี่ย่างเลย
หอม หอมกระเทียมพริกไทยค่ะทุกคน ย่างไปค่ะย่างไปย่างไป สีสันสวยงามค่ะ หอมอะ
สุกได้ที่แล้วทุกคน สีสันน่ากินมาก พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ